หลายคนนะคะน่าจะเคยใช้งานสูตร VLOOKUP กันมาบ้างแล้วนะคะ สูตรยอดฮิตที่เราใช้ในการค้นหาข้อมูลในตาราง หรือใช้ในการช่วยกรอกข้อมูลของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้แพรจะมาแนะนำการใช้งานอีกสูตรหนึ่งที่ถือว่าเป็นสูตรพี่น้องของ VLOOKUP เลยนะคะ เพราะว่ามันทำงานได้เหมือนกันแต่สามารถทำได้ในเคสที่ VLOOKUP เนี่ยทำไม่ได้ หรืออาจจะทำได้แต่ยากกว่าตัวนี้ HLOOKUP จะมาตอบโจทย์แทน สิ่งที่ทำให้ VLOOKUP กับ HLOOKUP เนี่ยแตกต่างกันก็คือทิศทางในการค้นหาข้อมูลนะคะ VLOOKUP เนี่ยชื่อเขาเต็มๆเนี่ยมาจาก vertical lookup นะคะ เวลาที่เราค้นหาข้อมูลเนี่ยเขาจะใช้คำค้นของเราเนี่ยหรือ keyword ของเรามาค้นหาในตาราง สังเกตไหมว่าเวลาเขาค้นหาเนี่ยทิศทางมันจะค้นหาแบบนี้ เขาจะไล่ไปแต่ละบรรทัดบรรทัด พอเขาเจอปุ๊บเขาก็จะมาวิ่งเอาข้อมูลที่เราต้องการไปกรอกลงในตารางของเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น HLOOKUP ล่ะคะ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือ horizontal lookup ก็คือค้นหาในแนวนอน ซึ่งก็จะเหมาะกับข้อมูลที่เรียงแบบนี้นะคะ ไม่ได้เรียงเป็นแนวตั้งและดึงข้อมูลเนี่ยคำ keyword ของเขาเนี่ยจะเรียงกันเป็นแบบนี้ เวลาที่ค้นหาข้อมูล แทนที่จะค้นหาในแนวตั้งแบบนี้ เขาก็จะเอาคำค้นเนี่ย มามองหา วิ่งทิศทางการวิ่งจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ พอเขาเจอปุ๊บเขาก็จะวิ่งลงด้านล่าง อันนี้แหละที่เป็นข้อดีหรือข้อแตกต่างจากการทำงาน VLOOKUP ถ้าเกิดเจอข้อมูลในแนวนี้นะคะ ก็ให้เลือกใช้งานเป็น HLOOKUP นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานแต่ละสูตรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนเขียน VLOOKUP ก่อนนะ เดี๋ยวพอดูจบทั้ง2สูตรเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าวิธีการใช้งานเนี่ยเหมือนกันแต่แตกต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือทิศทางการค้นหานะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ vlookup ก็พิมพ์ แล้วก็ป้อนคำค้นลงไปจะพิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะ หรือว่าใช้เป็นคลิกเมาส์นะคะ เพื่อเป็น cell reference ถ้าเกิดพิมพ์ลงไปเนี่ย พิมพ์ A003 อย่าลืมใส่ฟันหนูครอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลแบบข้อความ ตัวที่2นะคะ ใส่เป็น table array ก็ก่อนใส่ตัวที่2ก็ใส่ลูกน้ำคั่น Table Array เนี่ย เราจะคุมตารางข้อมูลหลักของเรานะคะ แต่เราจะไม่คุมแบบสเปะสปะนะ เราจะต้องเลือกคุมนะคะ โดยที่พิจารณาว่าไอ้ keyword ของเราเนี่ย มันอยู่ที่หลักไหนนะคะ เราจะเริ่มคลุมหลักนั้นเป็นหลักแรก A003 เนี่ย มันจะอยู่ในโค้ดนะคะ เราก็ต้องคุมแบบนี้ จะคุมแบบนี้ยาวๆก็ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันบรรทัดนี้มันก็ไม่เจออยู่แล้วอะแต่แพรจะเลือกคุมเฉพาะที่เป็นช่วงของข้อมูลนะคะ แล้วคลุมไปจนถึงไหน แพรจะคลุมไปจนกระทั่งถึงข้อมูลที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราต้องการทั้งราคาและจำนวนแล้วก็คลุมยาวไปเลย นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด F4 นะคะ เผื่อเวลาที่เราลากสูตรลงมาใช้เนี่ย เซลล์จะได้ไม่เคลื่อน ถ้าใครกดไม่ติดก็พิมพ์ S ดอลลาร์ลงไปตรงๆก็ได้นะคะ แล้วก็ลูกน้ำ คอลัมน์ index คอลัมน์ index เนี่ยจะใช้นับจากที่เราคลุมตัวแรกนะคะ อันนี้จะถือว่าเป็นตัวที่1เนี่ย table array ที่เราคลุมยาวอย่างนี้ใช่ไหม แล้วตัวที่เราต้องการคือตัวไหน คือราคา เราก็นับ 1 2 3 ถ้าราคาคือตัวที่ 3 เราก็ใส่แบบนี้ นะคะ เขาจะได้คืนค่าที่ถูกต้องมาให้เรานะคะ เพราะว่าหลักการทำงานของมันเนี่ย เขาจะเอา A003 มาเช็ค เมื่อเจอปุ๊บ เขาจะวิ่งไปที่หลักที่ 3 เพื่อดึงราคามาให้เรานะคะ แล้วก็ลูกน้ำ ตัวนี้ถ้าต้องการเป็นโหมด exact match ก็คือเจอที่มันเหมือนกันเป๊ะค่อยดึง ไม่เอาค่าใกล้เคียงนะคะ ถ้าเกิด true จะเป็นค่าใกล้เคียงไม่เอา เอาเป็นค่าที่ตรงเป๊ะถึงจะดึงมา ก็พิมพ์เป็น false นะคะ ขอตรวจสอบสูตรนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะลากลงมาใช้งานกับบรรทัดด้านล่างด้วย เพราะเรายังต้องเอาจำนวนมากรอกอีก ตัวนี้แพรขอ fix ที่บรรทัดนะคะ เพื่อที่ให้เวลาลากสูตรเนี่ยบรรทัดไม่เคลื่อน ตรวจสอบนะคะ A003 ราคา 300 ถูกต้อง ขอลากสูตรลงมา ยังเป็น 300 อยู่ เพราะอะไร เพราะว่าคอลัมน์ index ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ keyword ใส่ถูกต้องเป็น S2 table array ก็ยังคุมถูกต้อง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนเนี่ยจะอยู่ที่คอลัมน์ที่ 4 นะคะ เพราะเรานับอย่างนี้ 1 2 3 4 ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น 4 ด้วยนะก็จะได้ค่าแบบนี้มาถูกต้องแล้วนะคะ มาดูวิธีการใช้งานของ HLOOKUP กันจะทำงานยังไงนะคะ ก็พิมพ์ลงไปก่อนนะ ตัวแรกใส่เหมือนกันกับ vlookup เลย ก็คือใส่เป็น lookup value ก็คือคำที่เราใช้ค้นหานะคะ แล้วก็ลูกน้ำ ทีนี้ table array ที่ใส่ เราก็มาดูว่าตัว A003 เนี่ย มันเป็นคำที่อยู่ในแถวไหนเป็นแถวแรกนะคะ เราจะไม่คุมแบบนี้นะ พอคุมแบบนี้ปุ๊บเนี่ย A003 เนี่ย มันจะวิ่งมาที่แถวแรกก่อน ซึ่งมันไม่ครอบคลุม เราต้องคลุม อันนี้เป็นแถวแรกนะคะ แล้วก็ไม่คุมแบบนี้ด้วย อันนี้คุมเกิน เวลาเอามาค้นหายังไงก็หาไม่เจอนะคะ เพราะว่าแถวแรกเนี่ยเป็นช่องว่าง เราก็ต้องคุมแบบนี้นะคุมไปจนถึงข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เราต้องการทั้งราคาและจำนวน ก็ fix นะคะ นี่ fix ตัวนี้ก่อน range แล้วก็ตัวนี้ถ้าลากลงมานะ มันก็จะเปลี่ยนก็ fix แถวเอาไว้แบบนี้ เพื่อที่เดี๋ยวเราลากสูตร A0 มันจะได้ยังอยู่ช่องนี้อยู่ แล้วก็ลูกน้ำนะคะ ตัวถัดมา row index ตัวแรกเราต้องการราคาจะเหมือนกับ vlookup เลย คือเราต้องนับอ่ะ อันนี้คือแถวแรกที่เราคลุมใช่ไหม เราก็นับแถวนี้เป็น 1 ราคาอยู่แถวที่ 1 2 3 คือแถวที่ 3 เราก็ใส่แบบนี้ แล้วก็โหมดก็เหมือนกันกับ vlookup ก็คือ exact match ก็คือ false แบบนี้นะคะ หลักการทำงานของ HLOOKUP เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ คือเขาจะเอาข้อมูลตัวนี้ไปหา เขาจะวิ่งแนวนอนนะ วิ่งตั้งแต่หลักแรกของ table array นะคะ เราคุมแบบนี้เขาก็จะเริ่มวิ่งตั้งแต่ตรงนี้ก่อน เขาจะไม่มาวิ่งแถวนี้นะคะ เขาจะวิ่งแถวแรก พอวิ่งปุ๊บเจอนะคะ เขาก็จะนับ 1 ตัวที่เราป้อนเข้าไปคือ column index เป็น 3 นะ ตัวนี้ไม่ใช่ column index นะแพรพูดผิด เพราะว่าเราทำกับ HLOOKUP มันคือ row index นะคะ row ก็คือแถว แถว index ก็คือนับเป็น 1 2 3 ก็ได้เท่ากับ 300 นะคะ แล้วเราลองลากมาใช้กับจำนวนดู เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าจำนวนเนี่ยมันอยู่แถวที่ 4 เราก็จะได้ค่าของราคาและจำนวนที่ถูกต้องนะคะ แตกต่างกันแค่นี้เอง ตรงที่ทิศทางในการค้นหาข้อมูล ถ้าทิศทางค้นหาข้อมูลเป็นแนวนอนใช้ HLOOKUP แต่ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งใช้ VLOOKUP นะคะ